姨，我拍你的。
<laughs> 你还有那个干嘛的？鼻子有那个难过难过的。
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ปาล์มนะคะ ในช่อง Palm Around ค่ะ ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูชีวิตที่เมืองจีนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลอูอีค่ะ อยู่ในเมืองฉูโจว มณฑลอันฮุยนะคะ ตำบลที่เราอยู่เนี่ยถือว่าเป็นชนบทของจีนนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเทียบระดับแล้วก็อยู่ในประมาณเมืองระดับเขต3ค่ะ หรือว่าในภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าซันเซียนนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณแถวๆบ้านนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูว่าคนที่เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่แบบไหนกันนะคะ จริงๆแล้วบ้านโซนนี้ค่ะ เขาก็อยู่เป็น ไม่ได้อยู่บนตึกค่ะ เป็นบ้านที่แบบเหมือนบ้านเราอะค่ะ ที่เป็นบ้านเป็นหลังๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตึกติดๆกันค่ะ เพราะว่าคนในชนบทเนี่ยในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะมีการมาจับจองที่ดินค่ะ แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมา ดังนั้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยจะไม่ได้เป็นใบนะคะ จะมีแค่สำเนาทะเบียนบ้านเท่านั้นค่ะ ก็เลยจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันค่ะว่าบ้านโซนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
นะคะเป็นช่วงบริเวณหน้าบ้านค่ะ ฝั่งตรงข้ามบ้านนะคะ ก็จะมีปลูกผักค่ะ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่ไม่มีของใครนะคะ เขาก็แบ่งพื้นที่กันค่ะ ว่าแปลงนี้แปลงนี้นะคะ เป็นของเธอของฉันค่ะ แล้วก็ปลูกผักกันค่ะ เพื่อทานเองค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราไปตลาดที่จีนนะคะ ก็จะเห็นเขาเนี่ยขายพวกเมล็ดพันธุ์นะคะ ต่างๆค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่า ชาวบ้านค่ะ เขาก็ปลูกทานเองค่ะ แล้วก็ในช่วงที่ปามานะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็เอาพวกใบไม้แห้งหญ้าแห้งนะคะ มาตากแดด ส่วนบนทางหลวงเนี่ยหรือบนถนนเนี่ยก็มีการเอาพวกข้าวเปลือกค่ะข้าวสารมาตากแดดเหมือนกัน บ้านเราเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าผิดกฎหมาย ตอนนี้นะคะก็จะพาทุกคนค่ะมาสำรวจบ้านที่จีนนะคะ ว่าบ้านที่ตอนนี้อยู่ค่ะ เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็น ทางนะคะ ตอกซอยเล็กๆค่ะ ที่อยู่ข้างๆบ้าน ให้ดูประตูบ้านนิดนึงค่ะ อันนี้คือประตูบ้านนะคะ เราเดินเข้าไปค่ะ อันนี้ ที่เก็บของนะคะของที่บ้าน แล้วก็ พวก ฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเผือกมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือซื้อมานะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่ปลูกเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เขาก็จะเก็บพวกผลผลิตกันค่ะ แล้วก็เอาไว้ทานกันช่วงหน้าหนาว อันนี้ก็เป็นที่บ้านนะคะ อันนี้คือบ้านจีนแบบที่อยู่ที่ชนบทค่ะ ก็จะเห็นว่าน้ำค่ะ คือน้ำเนี่ยมีน้ำที่เป็นน้ำประปานะคะ แล้วก็มีน้ำที่เป็นน้ำบาดาล วันไหนที่น้ำประปาไม่ไหลเนี่ยที่บ้านก็จะมีน้ำบาดาลอย่างเงี้ยนะคะ สูบขึ้นมาเพื่อมาใช้สำรองได้ ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามนะคะ ที่อยู่ข้างๆกัน แล้วก็ข้างในนี่ก็เป็นที่เก็บของค่ะ ที่บ้านมีที่เก็บของด้วย ครัวนะคะ ของที่บ้านก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบบ้านจีนโบราณเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าบ้านของคนจีนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องนี้นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักหรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้ในการอบพวกจานชามช้อนส้อมค่ะ เพราะเขาบอกว่า อบด้วยความร้อน อบด้วย UV เนี่ย เหมือนมันฆ่าเชื้อนะคะ เป็นเครื่องฆ่าเชื้อ แล้วก็นอกนั้นก็คล้ายๆของไทยค่ะ ปกติ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ของคุณลุงนะคะ กับคุณป้านะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ที่นั่งทานข้าวกันนะคะ ช่วงเย็น คุณลุงเขาก็ชอบ ประธานเหมานะคะ มีรูปค่ะ ของประธานาธิบดีของจีนนะคะ คนปัจจุบันค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ประธานาธิบดีคนก่อนๆค่ะ อันนี้เป็นโปสเตอร์ค่ะ ของที่บ้านนะคะ ที่ติดเอาไว้ รวมถึงแผนที่จีนด้วย แล้วก็ตอนที่จีนครบรอบ 70 ปีนะคะ อันนี้
ตรงนี้เป็นบริเวณข้างๆบ้านเรานะคะ สามารถเดินทะลุค่ะ ไปยังถนนใหญ่ได้นะคะ เวลาเราออกไปรับ Delivery ค่ะ ก็จะเดินตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ เป็นบ้านอย่างนี้ค่ะ ติดๆกันค่ะ แต่ว่าคนที่เนี่ยพอตกดึกเขาก็นอนนะคะ ไม่ได้ทำเสียงดังอะไรมากมาย ถึงจะบ้านหลังติดกันก็ไม่มีปัญหาค่ะ อย่างที่เราเห็นเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะคะ ดูกันว่าตอกซอยเป็นยังไงค่ะ ทุกๆวันนะคะที่เรามารับอาหารค่ะ ก็จะเดินแบบนี้นะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยที่เราลืมของไว้ที่บ้านค่ะ ไม่อยากจะเลี้ยวเข้าไปเพราะบ้านเราเนี่ยค่อนข้าง ซอกแซกนิดนึงนะคะ ก็จะเดิน ทะลุทางตรงนี้ค่ะ มาตรงถนนที่เราเพิ่งถ่ายกันไปเมื่อตะกี้นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านนะคะ ที่เขากำลังรีโนเวทค่ะ จะเห็นว่าบ้านเดิมของเขาเนี่ย2ชั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เขารีโนเวทก็คือรีโนเวทได้แค่ บริเวณนะคะ คือทำใหม่เนี่ยทำได้ค่ะ แต่ไม่สามารถแก้ไขดัดแปลงนะคะ ให้เป็นแบบ2ชั้นแบบเต็มได้นะคะ อันนี้เขาก็กำลังทำบ้านอยู่นะคะ อันนี้นะคะที่เขา
这都他家的。
รีโนเวทนะคะ
到了。
ก็กำลังรีโนเวทใกล้เสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย เหมือนกันค่ะ บ้านของเรานะคะที่เป็นหลังเก่าเนี่ย ถ้าอยากจะรีโนเวทก็ทำได้เหมือนกันนะคะ อูอีเนี่ยในสมัยก่อนเป็นหมู่บ้านโบราณค่ะ ดังนั้นเขาก็จะยังอนุรักษ์นะคะ บางอย่างที่เป็นแบบโบราณเอาไว้ค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะ แต่ว่าก็ถ้าใครแวะผ่านมานะคะ โซนนี้ก็แวะมาดูได้ค่ะ อูอีเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากหนานจิงนะคะ อยู่ห่างจากเขตผูโขของหนานจิงเนี่ยประมาณสัก 20 กว่ากิโลค่ะ ดังนั้นคนที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไม่ได้ไปทำธุระกันในตัวเมืองของฉูโจวค่ะ ก็จะเข้าไปทำธุระที่หนานจิงกันแทนค่ะ ถ้าใครได้ซื้อบ้านแถบๆที่ติดกับถนนก็ดีหน่อยนะคะ เพราะว่าสามารถทำเป็นร้านรวงนะคะ หรือว่าทำเป็นโรงแรมที่พักได้ แต่บ้านที่เราพักอยู่เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ข้างในซอยค่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้มากนักนะคะ ก็ได้แค่อยู่อาศัยเท่านั้นค่ะ ที่เราเห็นนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านแบบโบราณโบราณเลยค่ะ อันนี้เขาก็ยังไม่ได้ดัดแปลงเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นร้านทำผมนะคะ ส่วนข้างหน้าค่ะ ก็จะเป็นทางไปบ้านโบราณนะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้เป็นรางรถไฟค่ะ หายใจยงมา เนี่ยมีรถไฟผ่านแล้วค่ะ ก็ยังเป็นทางรถไฟนะคะ อูอีเนี่ยไม่มีสถานีรถไฟค่ะ ถ้าอยากจะนั่งรถไฟเนี่ยจะต้องเข้าไปที่ฉูโจวค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่หมู่บ้านโบราณแล้วนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะยังไม่เปิดค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะเข้าไปถ่ายกันนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะเป็นป้ายนะคะ ของหมู่บ้านโบราณค่ะ เขาจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านหน้านิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดให้เข้าค่ะ ก็ มีข่าวมานะคะ บอกว่าด้านในเนี่ยก็มีบ้านนะคะ คล้ายๆบ้านจัดสรรค่ะ ที่สามารถ ซื้อได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิด น่าจะเปิดประมาณช่วงเดือนธันวาค่ะ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่เราเห็นอยู่เลยกำลัง ปิดนะคะ ในการสร้างอยู่ ตัวนี้ก็เป็นป้ายบอกค่ะ เป็นถนนโบราณนะคะ ปี 2023 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังเข้าไปไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นของเก่าดั้งเดิมนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาค่ะ เพื่อจะทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ตัวนี้เป็นถนนนะคะที่อยู่ข้างๆค่ะ จะเห็นว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ มีต้นหลิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสะพานค่ะ ที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีคลองมีแม่น้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงแถบๆบริเวณสะพานแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าสะพานนะคะ ที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ชิงหลิวค่ะ เขาเรียกว่าชิงหลิวเหอนะคะ ที่นี่ แต่ก่อนค่ะไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ก็ จะต้องนั่งเรือข้ามฟากมาค่ะ เดี๋ยวเราจะดูนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ตัวนี้เขียนว่าอูอีต้าเฉียวนะคะ ก็เป็นสะพานใหญ่ค่ะ ที่ข้ามแม่น้ำนะคะ ของเมืองอูอีนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นสะพานข้ามฟากนะคะ ไปอีกเมืองเมืองหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะไปดูตัวที่เป็นสะพานเก่าค่ะ ก็อันนี้เป็นแม่น้ำนะคะ ของที่นี่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงอย่างที่ทราบกันค่ะ น้ำนะคะ ก็เลยค่อนข้างน้อยนิดนึง ถ้าช่วงที่น้ำเยอะๆหน่อยเนี่ย คนก็จะมาตกปลานะคะ กันที่นี่ ก็คล้ายๆกับสะพานที่ไทยค่ะ จริงๆแล้ว ส่วนที่เราเห็นด้านหน้านะคะนี่จะเป็นสะพานอันเก่าที่เขาใช้กันค่ะ ก็มีมานานแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เขียนไว้เลยค่ะ ว่า สร้างขึ้นในปี 1998 นะคะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้เป็นป้ายนะคะ หลักค่ะของสะพานค่ะ เราก็จะเห็นที่มีเขียนว่า 300 300 นะคะ
这个下，这个上。
ในที่ก็คือคนค่ะ บริจาคนะคะ ให้สร้างสะพานนี้ค่ะจำนวน 300 หยวนค่ะ
嗯。
มีทั้งสองฟากเลยค่ะ ฟากนี้เขียนว่า 300 นะคะ ลานนี้อยู่ด้านหลังบ้านของเรานะคะ ก็เป็นลานทำกิจกรรมค่ะ ก็คล้ายๆกับสนามเด็กเล่นนะคะ ของชุมชนค่ะ ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีคนนะคะ มาเต้นแอโรบิกกันค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มเต้นกันสักประมาณ 6:30 ค่ะ ถึงประมาณทุ่มนิดๆนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยนอนกันค่อนข้างเร็วนิดนึงค่ะ ก็คล้ายๆกับ ลานออกกำลังกายของที่ไทยนะคะ ก็มีพวก อุปกรณ์ค่ะ ออกกำลังกายแบบอย่างนี้นะคะ ที่อาเจียนะคะกำลังทำอยู่ค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ถ้าใครเคยดูละครจีนค่ะ ก็จะรู้ว่าลักษณะคุ้นๆนะคะ ตัวนี้เคยเป็นโรงเรียนนะคะ ในสมัยโบราณชื่อเสี่ยวเฉียมา เป็นโรงเรียนประถมนะคะ ของตำบล แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้มีแล้วนะคะ ตอนนี้โรงเรียนก็จะเหลือแค่ อีกโรงเรียนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ก็เห็นว่าอะไรคะฉิงเจียงผู่ทงฮวาค่ะ ก็กรุณาค่ะ พูดภาษาจีนกลางนะคะ เพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะพูดภาษาถิ่นกันนะคะ ก็คือภาษาฉูโจวค่ะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาก็ยังเก็บเอาไว้นะคะ ส่วนอีกฟากนึงเนี่ยเขาก็ปล่อยนะคะ ให้เช่า ตอนนี้กลายเป็น ฟิตเนสค่ะ ของที่เมืองนะคะ ตอนนี้เราเดิน มาถึงหน้าปากซอยนะคะ ก็เห็นไหมคะ ผนังเนี่ยก็จะเป็นแบบจีนโบราณค่ะ ซอยตัวนี้นะคะ ก็เขียนเป็นโหยวเจิ้งเซี่ยงค่ะ ที่บอกว่าโหยวเจิ้งนะคะ เพราะว่าที่ทำการไปรษณีย์เนี่ยอยู่ด้านหลังนะคะ กำแพงตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์แบบจีนๆใช่ไหมคะ ที่จีนเนี่ยจะมีห้องน้ำสาธารณะนะคะ แทบจะทุกที่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยสามารถเข้าได้นะคะ เพราะว่าเขามีคนทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะ แยกชายหญิงค่ะ ที่อยู่ข้างๆนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแต่ก่อนมันเป็นร้านขายของเล่นผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้ว ก็พวกของเล่นผู้ใหญ่ที่จีนค่ะ ถือว่าถูกกฎหมายนะคะ เพราะว่าโรงงานผลิตอะไรเนี่ยก็อยู่ที่ เมืองจีนเองค่ะ
หวังว่าทุกๆคนนะคะจะชอบคลิปในวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ